แจกของคลิปนี้จะมาแจกของ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวบูมกันใน รายการ OPZ TV กับในอยู่กันในเกม infestation ครับกันมาแล้วลาสำหรับบ่าวบูมกันเดิมเพิ่มเติมคือบ่าวบูมนะครับหลังจากปาร์ตี้แล้วนี่เราก็ไปเรื่อยๆกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันในเกมนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุขเหลือเกินนะครับสำหรับบานนี้ก็อย่างที่บ่าวบูมได้ตะโกนไปตอนช่วงคลิปนะครับว่าจะมาแจกของแล้วๆนะครับเป็นทางด้านของหมวกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับนะชาลีแพทใช่ไหมว่ากูอ่านถูกไหมว่าน่าจะอ่านถูกนะครับนะชาลีแพทเป็นจำนวนทั้งหมด10อันนะครับแล้วก็แม็กซีจำนวน200แม็กนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ว่าโชคดีได้รวมกิจกรรมของบ่าวบูมก็อย่าลืมไป รวมสนุกกันด้วยนะครับถ้าใครที่อยากได้นะนะเป็นทางด้านของหมวกชาลีเพชร10อันแล้วก็แม็กซี่200แม็กนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้เอาไปใส่เท่ๆหรือจะเอาไปยิงไกลก็ตามแต่เรื่องของมึงนะครับนะก็เดี๋ยวบ่าวบูมจะทำการจัดกิจกรรมเอาไว้ก็อย่าลืมไปร่วมกันใต้แฟนเพจเลยละกันนะครับนะบอกก่อนช่วงต้นคลิปนะครับเดี๋ยวลืมนะครับนะดูจาก GC ก็รู้แล้วนะครับว่ามีแจกทุกอาทิตย์แน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วไปโอเคผมว่าเราไปเข้าเกมมาดีกว่าครับโอ้ beginner เซิร์ฟเวอร์1ทำไมคนมันน้อยกว่าเซิร์ฟเวอร์2มันเป็นไปได้อย่างไรกันนี้แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ประจำของเราก็เป็นเซิร์ฟเวอร์1ถ้าเซิร์ฟเวอร์1ว่างก็จะไปเซิร์ฟเวอร์1ถ้าไม่ว่างก็จะไปเซิร์ฟเวอร์2ตามนั้นครับ Let's go let's go let's go motherfucker โอเคครับตอนนี้ผมก้าวไปยัง safe zone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้ก็แบบว่าโอ้ยแล้วทำไมไอ้นี่เลือดมันหยดไปเป็นทาง <laughs> ทำไมเลือดนายไหลไปเป็นทางเลยฮะเดี๋ยวเหยียดปลอมเสียงนั่งจิบไอ้ใบตุเก้เหยียดปลอมโอเคครับตอนนี้บาบูมก็ปิดเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี่กูรู้สึกเหมือนกูเห็นคนเลือดหยดฮะทำไมถึงเลือดหยดนะลูกเช็คดูก่อนครับว่าในตัวมีอะไรนะครับตอนนี้เรามี honey badger นะครับนะมี bio ไอ้กล้องสองนางไกลนะครับแล้วก็พวกนี้อีกมากมายนะครับนะน่าจะไม่ค่อยเพียงพอต่อการไปช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวเราจะเอาข้องให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาไปผจญภัยกันที่เมืองเคลียร์วิวคนเดิมเพิ่มเติมคือเคลียร์วิวนะครับนะตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังสว่างสดใสอยู่นะครับนะไม่คนเยอะกาดเยอะกาดเยอะกาดโอเคครับตอนนี้บาบุมก็มาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้บาบุมก็ทำการซื้อกล้องมาเปียบเลยครับนะเป็นทั้งหมดสตาร์เน็กแม็กซี่นะครับเดี๋ยวขอแอดแชทเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของ bandage DX 31 อันแล้วก็มีวัคซีน bandage ธรรมดา MRE เอาไว้แก้หิวแล้วก็มีพวก med kit อะไรพวกนี้ให้น้องก็ด้วยนะครับนะสำหรับใครที่ว่าแบบกำลังขอความช่วยเหลือนะครับเราจะได้ไปแบบช่วยเหลือเขาได้ทันท่วงทีเลยนะครับนะตอนนี้นี่คืออะไรมันมามุงกูเต็มหมดสงสัย <laughs> ถ้าเราไม่ผิดกูเปิดเสียงมันต้องเป็นแควนขับแน่ๆเฮ้ยมุงอะไรกันวะมุงอะไรกันวะ
เฮ้ยมา
มุงอะไรกันวะ
ไม่ไอพี่ไปจำได้ปะ
ไอ้มุงอะไรกันวะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือมานี่คือจำได้ด้วยเหรอเหยียดปลอมมาตื้อก็เจอเหรอแล้วกู โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพูดกันแบบโอ้ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เฮ้ยไปเมืองเคลียร์วิวไปเมืองเคลียร์วิวอ่ะไป
ไปเลย
ไปเคลียร์วิวเลยไปเคลียร์วิวเลย ไปเจอกันเคลียร์วิวลูกไปเจอกันเคลียร์วิวเหยียดปลอมมาตึงก็เต็มไปเม็ดโอ้ยไอ้กูเดินก่อนเหยียดปลอมเดินดักอะไรกันดักกันหน้าเหยียดปลอมไปลูกไปรอเมืองเคลียร์วิวเลยลูกไปเคลียร์วิวเลย มุ่งหน้าสู่เคลียร์วิวโอเคครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปกับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับโอ้ยเต็มเม็ดเหยียดปลอมนกอู้จะไปไว้ตูเกอู้ จูนูจริงเหยียดปลอมจูนูจูนูบันนี้จูนู
ขอน้ำหน่อยเดิน
ขอน้ำไหนขอน้ำมาไหนใครขอน้ำ
ครับพี่ครับ
ไหนใครขอน้ำ
พี่มี bandage ป่ะพี่บูม
มีครับมีโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นทีละคนทีละคน ความเป็นระเบียบความเป็นระเบียบรู้จักไหมต่อคิวต่อคิวเดี๋ยวมึงลุมกันเดกูอย่างนี้กูไม่รู้ใครเป็นใครมึงต่อคิวกันเป็นไหมเนี่ยไม่ต่อคิวไม่ต่อคิวไม่ให้นะโอ้ยมันมัวตัวละเกินไอ้นี่กันนักกันหน้าครับว่ามือครับเห็นต้นไม้ด้านหน้าป่ะเห็นต้นไม้ด้านหน้าป่ะ เห็นต้นไม้ด้านหน้าป่ะด้านหน้ากูน่ะด้านหน้ากูเห็นไหมต้นไม้ตรงนี้เนี่ยไปยืนมุงที่ต้นไม้ไปยืนรวมกันที่ต้นไม้ไป
พี่บูมมันตาย
ไหนคนไหนล่ะ
นี่โดนอยู่ดิ
หมวกล่ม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 อ่ะเอาน้ำ ว่าปื้อน้องใครมันตะโกนมาแต่ไกลเลยวะ
อย่าไปมุงเขาเดี๋ยว
คนใส่หน้ากาก
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอัดกูอัดคลิปอยู่กูกำลังจะให้ของรอแป๊บนึง เบเล่แบนเดด MRE นะMRE อ่ะ
ขนม
เนี่ยครับสองอันนี้ครับอิ่มเลย
ขอน้ำพี่
นี่แหละครับ MRE ก็น้ำนี่แหละลูก ลองกินดูสิลูก
ไม่รับอะไรจากผมเลย
MRE อาหารเคสไหนใครจะให้อะไรผม
ผมนี่กีตาร์
เอากีตาร์เอากีตาร์เอากีตาร์อย่ายืนมุงอย่ายืนมุงได้โปรดอย่ายืนมุง เอาตีแต่ไหนผมจริงเหรอแต่ไหนผมจริงเหรออ๋อไอ้ผมบันนี้ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันผมไม่เอาของคุย
ครับ
ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันนะโอเคครับขอบคุณมากครับไปเมืองเคียวิวก่อนไปโอเคครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปเมืองเกลียวิวนะครับตอนนี้ก็มีน้องๆนู่นๆเต็มไปเม็ดอาวาปื้อหน้าวาปื้อ โอ้ยใครยิงปืนวะ
ใจเย็นใจเย็น
เก็บกระสุนไว้ก่อน ไม่ใช่เซิร์ฟ PVP อย่ายิงกันใจเย็นรวยกระสุนนี่รวยกระสุนรู้พวกก่อการร้ายตะวันออกกลาง
ผมคนตายเนี่ย
หน้าคนตายใช่ไหมทำอะไรต้องนกกู้ไว้ก่อนใช่ไหม นกกู้ก่อนนี่
นั่นแหละ
หนักเลงจริงเหรอเรานี่ นี่คือพวกนี้มาดักรอเลยเหรอ
ใช่ดักรอเลยเนี่ย
โอ้มาดักรอ
รีบเข้าเลย
อ๋อคือไปดูหน้าเฟซว่าพรุ่งนี้มีคลิปปุ๊บรีบดักเลยใช่ไหม
ใช่ดักเลย
อ๋อแม่งรู้นี่หว่าเป็นไง
บูมขอ DX หน่อยพี่บูม
ไหนใครขอ DX คนไหนกระโดด โอ้ยกระโดดกระเต็มเม็ดใจเย็นใจเล่นลุกใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวยิงแม่งเลยกูโปนะ
อ๋อเดี๋ยวยิงอ๋อเดี๋ยวใครโปนะใครโปใครโปกูจะได้ส่งทีมงาน ถ่ายคลิปอยู่ใครโปรคนไหนโปรกดเร็วกดโปรเลย
ผมเอง
กดโปรเลยกูจะได้ถ่ายลงหาทีมงานไอดีจะได้บินไวๆ
มันไม่จะทางไปเกี่ยววิว
เอ้าเคลียร์วิวไปทางนู้นนู้
เฮ้ย
เหมือนนัวเม็ดแล้วกู
เหมือนนอกกับเด็กเลย
ข้อเงินกูเหมือนนัวเม็ดแล้วนี่เฮ้ยเรานี่บอกไว้ก่อนว่ามีกิจกรรมนะจบคลิปนี้พรุ่งนี้ตอน5 โมงพรุ่งนี้ตอน5 โมงแม็กซี่200แม็กแล้วก็หมวกใหม่10 อัน ใจเย็นนะตึงอย่ายิงทำไมเออายิงจังไหนใครขอ DX อ้าวตรงนี้ไม่มั่วแล้วมาโอเค DX โอเคครับ นี่ DX นี่ที่คนนี้นี่ใต้ตีนนี่เก็บอ่ะไปเคลียร์วิววะเสียเวลามาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้กู
ผมจะไปเนี่ย
ไปเคลียร์วิวดิลูกดูในแผนที่ดินี่หวังว่ามันคงจะไม่มีรถพุ่งเข้ามาชนนะ
อ๋อเพื่อนผม
เก็บเรียบแล้ว
ถ้ารถมันชนพลาดก็ยิงให้มันระเบิดคารถไปเลยแล้วกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเดินไป ในเมืองยังมีพลาดินมารอรับเราอยู่นะครับเพื่อนเขาเองว่าอ๋อโอเคครับแม่พนันก็ ยินดีรับด้วยความเต็มใจ ไอ้สวัสดีครับพลาดินสวัสดีครับนี่รอรับกันกลางถนนเลยเหรอ
พี่บูมมาพี่บูมมา
ไม่ต้องประกาศเขารู้กันแล้วแม่เอ้ยเธอโอ้ยรู้กันเม็ดแล้วรู้กัน3-4 บาทแล้วกูรู้แล้วกูนี่มามึงไม่ต้องประกาศหรอกโอเคครับตอนนี้เราก้าวมาเมืองเคลียร์วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้ก็ มีน้องๆบีๆเพื่อนๆเพียบครับนะมากันเต็มเม็ดมากันแต่ใน safe zone นะครับแต่ว่าเป็นความผิดผมเองนะครับที่ไปกาง lightsaber ใน safe zone นะครับเขาเลยรู้สวัสดีครับสวัสดีครับสองคนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อคุณคุ้นชื่อคุณคุ้น
เฮ้ยชื่อคุณ
คุ้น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 จริงๆกูจำไม่ได้หรอก
พาไปไหน
ไปเข้าเมืองดีกว่าเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ลุมลุมลุมเหยียดบอมลุมมัน หาอะไรนะ donate ของ donate อะไร donate จะให้อะไรลูกจะให้อะไร
ขอของนะครับ
วัคซีน20 อัน เดี๋ยวปืนเล่นดากอนไม่ต้องลูกไม่ต้องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอาปืน
หมวกเบ
อ๋อ แม่เกรงใจจริงๆนะเนี่ย ขอแค่วัคซีนพอแล้วขอแค่วัคซีนพอ
หมวกเบเล่
วัคซีนพอเอาไว้แบบช่วยๆน้องๆโอเคนะขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุนครั้งนี้
เบเล่เบเล่
เบเล่ทำไมลูก
เบเล่ทำไมลูกเบเล่
บอกกูถามว่าเบเล่คืออะไร
เบเล่ก็คือหมวกไงพี่
มันแล้วมันจะมาบอกกูทำไมว่าเบเล่เบเล่เฮ้ยเคลียร์วิวมีคนอีกเปล่าวะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
พี่บูมครับรอด้วย
ใครคือพี่พีทวะใคร
พี่บูมครับรอด้วย
พี่อะไรครับผมจำไม่ได้แล้ว
พี่อะไรจำไม่ได้แล้ว โอเคตอนนี้เราอยู่กันในเมืองเกลียวิวคนเดิมเพิ่มเติมคือเกลียวิวครับก็มีน้องๆมารอรับกันเพียบครับไม่รู้จะมารับกันเพียบอะไรกันนักกันหน้าครับนะก็เป็นถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอบอุ่นครับอบอุ่นอบอุ่น โอ้ยิงอะไรกันยิงอะไรกันวะยิงอะไรกันวะยิงด้วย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 ยิงกันกูยิงกันนี่ โอ้ยิงด้วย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 มายิงปืนยิงปืนจะล่องครับยิงปืนจะล่องครับ โอ้มันจะไปเอ็ดผมรวยกับซุดในบ้านรวยผมรวยเต็มเม็ด เฮ้ยคนต่อแถวใหม่มึงลงไปเลยกูเห็นนะเว้ยเรียบร้อยครับ
ของว่า
โอ้ใจเย็นๆแต่พี่มองพี่น้องยาวไตใจเย็นๆตะลุกใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เย็นครับใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็นๆคนแจกมีคนเดียวลูก
ใจเย็น
งานการกุศลต้องใจเย็นๆโน่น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 คนที่กำลังกระโดดอยู่เปล่าที่ให้จะให้ของอ่ะแบ่งกันไปหน่อยไปช่วยกันหน่อยช่วยเด็กๆน้องๆกันหน่อยโอ้ยนี่คือสนับสนุนใช่ไหม
แลกกันพี่แลกกัน
อ๋อสนับสนุนโอเคครับขอบคุณมากสนับสนุนเดี๋ยวช่วยไปช่วยน้องๆกันการกุศลมา โอเค ลงอุ้ยแจกกันมันเหลือเกินบูมเอ้ยแจกกันมันเหลือเกินโอ้คนนี้นี่ของมาเต็มสูบเลยนะไม่นายไม่มีของจริงดิ
ไม่มีของพี่
ไม่มีของจริงดิหน้าตายของมึงไม่มีของฮะมาเต็มสูบอย่างนี้ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่เอาไป
เอา
หน้าเตะมากเลยมาเต็มสูบไม่มีของ
ไม่มีพี่ไม่มี
ไป
เอ้ยเอา P90 ออกเอา P90 ออกเดี๋ยวน้ำหนักเต็มลูกขอแค่อาหารพอแล้ว ไปช่วยน้องๆเลยลูกกดเลยครับกดเลยครับกดเลยครับลูกกดเลยครับกดสิเฮ้ยเอามันหลุดนี่หว่างานการกุศลชัดๆแม่ตอนนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเต็มเม็ดครับโอ้ยดูคนโคตรเยอะไอ้สัตว์ ประกาศว่ากูจะทำคลิปทีเดียวนี่เบียดปลอมมากันเต็มไปเม็ดไม่รู้จะมาเต็มไปเม็ดไปน้อยวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าสุขอกสุขใจเหลือเกินนะครับนะ
ผมกับบูมนะ
ของหน่อย
ผมต้องไปแล้ว
ตัดเอาจริงเหรอ
ผมไปแล้วครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปเป็นรางวัลกิจกรรมเลยนะโอเคไหมโอเคนะเป็นรางวัลกิจกรรมเลยนะ
ผมขอเตือนโชคดีนะผมให้ของฟรีนะ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะไปแจกเป็นรางวัลกิจกรรมในเพจแฟนเพจเลยนะครับสนับสนุนสุดยอดต่างเปล่าจริงครับขอบคุณมากครับ
เจอเตือนผมดีใจแล้ว
อ๋อเหมือนกันครับดีใจเช่นกันที่ได้เจอทุกคนครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้บาบูก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครเดี๋ยวมาชมมาเร่มาไรก็ตามแต่สามารถเล่นได้ในรายการโอ้ย OPZTV วันใน channel นะครับนะวันนี้ป้อมบาบูมก็มีความสุขอกสุขใจอย่างยิ่งนะครับที่มีน้องๆนุ่นๆมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับตั้งแต่ safe zone แล้วก็ลากยังมาเมืองกรีวิวเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะแจกเป็นทางด้านของ sniper ชิ้นนี้นะครับนะมูเซอร์ SP 66 1 EA แล้วก็หมวกจำนวนทั้งหมด 10 หมวกแล้วก็แม็กซีจำนวน 200 แม็กนะครับนะให้ใช้กันแบบโอ้ยมันขาดมันจริงไปเลยละกันนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบุงก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครเดี๋ยวมากดไลค์กดติดตามบาบุงก็ต้องขอขอบคุณขอบเจยก็ไปได้แต่งกิ้วนะจุดนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบุงก็ลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ bye bye กับป้อม